<sighs> ก็ ขอนะ <laughs> ก็เป็นวันที่ เด็กหงส์ มีความสุข อีกวันหนึ่งนะครับ หลังจากที่ <laughs> จิตตก มา เป็นระยะเวลายาวนานนะครับนับสองนะครับ นับสอง ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเฟสลีกนะครับนัดที่4บิ๊กแมตช์เมื่อคืนนี้นะครับ ที่สนามแอนฟิลด์ หงแดงลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านต้อนรับ เรอัลมาดริด เจ้ายุโรปนะ ไม่ว่า ดูเหลี่ยมมุมไหนก็ มาดริดเหนือกว่า ไม่ว่าจะเป็น ศักยภาพของผู้เล่นนะครับ ฟอร์มการเล่นล่าสุด ยืนหนึ่งหัวตาราง ลาลิก้า 11 นัดแพ้แค่นัดเดียวมี 30 แต้มนะครับน่าจะเป็นทีมที่มีแต้มเยอะที่สุดใน ลีกยุโรปในตอนนี้ด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับเรอัลมาดริด แต่ว่าเกม ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนนี้ โอ้บรรยากาศในสนามแอนฟิลด์นี่ ช่วยปลุก เร้า นักเตะ ลิเวอร์พูลนะครับ วิ่งลืมเหนื่อย วิ่งสู้ฟัด ข้อผิดพลาด มีน้อยมากนะครับ โอกาส ทำประตูมีมากมาย ประตูโทนหนึ่งเดียวของ แม็กอัลลิสเตอร์ในนาทีที่ 61 นะครับ ช่วยให้ ลิเวอร์พูล เฉือนเอาชนะ ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดไป1-0 นะครับ ถือเป็น ผลการแข่งขันที่ เรียกคืนความมั่นใจนะครับ ให้กับ ลิเวอร์พูล ทุกมิติ อีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับฟอร์มการเล่น ที่ แชมป์ต้องเล่นอย่างนี้นะ ทีมที่จะเป็นแชมป์ต้องเล่นแบบ เมื่อคืนนี้แหละนะครับ ดูเหมือน ได้แฟนเก่ากลับมานะ <laughs> เหมือนได้ คนรักเก่ากลับมานะนะ แบบนี้แหละนะครับ ฟอร์มของลิเวอร์พูลชุด ที่เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เป็นแบบไหนเมื่อคืนก็ เป็นแบบนั้นนะครับ และก็เชื่อว่า อาร์เนอร์ ชล็อตเองก็คงจะ เห็นแล้วนะครับ ทีมที่ดีที่สุด ในตอนนี้นะครับ แต่มันอุ่นใจนะ <laughs> มันอุ่นใจพิลึกนะ ทุนเก่านะ เรียกว่าทุนเก่า ยัง ช่วย รักษาชีวิตเอาไว้ได้นะครับ ในห้วงเวลาที่ เปะปะนะครับ หาทิศทางไม่ได้หลงทางไปชั่วขณะก็เอาถือว่าทุนเก่า บุญเก่านะครับ ฟอร์มการเล่นที่ สุดยอดอยู่แล้วนะครับ ช่วยให้ลิเวอร์พูล เอาชนะเรอัลมาดริดได้เป็นผลสำเร็จนะครับ อันดับใน แชมเปี้ยนลีกเฟสลีกเนี่ยก็ไม่ได้มีความหมายอะไรนะครับ ตอนนี้ก็เกาะกลุ่มไว้อย่างนี้แหละนะครับ เพราะว่าหัวใจสำคัญ มันคือการเล่นรอบน็อกเอาท์หลังจาก นี้ต่างหากนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันที่เด็กคงมีความสุขดีใจเหมือนได้แชมป์ ก็แชมป์นะเราฟอร์มแชมป์กลับมานะ ฟอร์มแชมป์เก่ากลับมาแล้ว ไม่มีอะไรที่จะต้อง <laughs> น่าจะยินดีมากไปกว่านี้ในห้วงเวลาอันยากลำบากแบบนี้ นับ2ถือว่านับ2นะครับ นับ1ในนัดแอสตันวิลล่า ห้วงเวลาที่ ต้องพิสูจน์ตัวเองนะครับ ต้อง ยืนระยะให้ได้ สุดสัปดาห์นี้ มีงานใหญ่รออยู่ที่ เอติฮัดสเตเดียม เป็นกำลังใจให้ ทั้งตัวเองนะครับ เราเดอะคอปทุกคนพวกเราเองก็ต้องปลุก ปลอบ กำลังใจให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็ support ส่งกำลังใจให้กับทีมรักของเรานะครับ ไม่เป็นไร ดูกันไปทีละนัดนะครับ สุขใจไปทีละนัด หนทางยังอีกยาวไกล งานนี้มาราธอนแน่ๆ วันนี้วันลอยกระทงนะครับ ยังไงก็ตามประเพณีนะครับ ก็ขอให้มีความสุข สมหวังทุกประการ มีสุขทุกคนนะครับ ยินดีที่พบกันวันนี้ สวัสดีครับ